สวัสดีครับ วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ฝนตก แล้วก็ ผมเปิดไลน์ไว้นะครับ เปิดไลน์ไว้ <coughs> ผมรอคนหนึ่งตอบไลน์ผมอยู่ แต่ว่าจนป่านนี้เขายังไม่ยอมตอบไลน์ผมเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร ผมจะบอกว่า ผมอาจจะ เขาไม่ยอมตอบไลน์ผมเลยอะ เข้ามาอ่านแล้วเขาไม่คุยกับผมเลยนะครับ ถ้าเขาคุยกับผมเขาสุดท้ายก็ดี ผมจะได้ตายตาหลับนะครับ ช่องนี้อาจจะไม่ได้ทำต่อนะครับ ถ้าเกิดผมตายเมื่อไหร่ เพราะว่าผม ไม่อยากอยู่แล้วนะครับ ญาติพี่น้องก็ไม่มีแล้วนะครับ มันไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไมนะครับ ผมก็รอมันตายอยู่นะครับนะ <laughs> โอเค มาทำอาวุธใหม่ดีกว่านะครับ ส่วนหัว โอ้ย อ๋อ ผมต้องซื้ออันนี้ก่อนเหรอ อ๋อ แล้วไอ้กรณีนี้ล่ะ อ๋อ ไอ้กรณีนี้ผมทำให้ก่อน ไอ้เหี้ย LC เหรอ ไม่ใช่ เอ๊ะ ยังไงนะ LC อยู่ไหนอ่ะ LC ไม่มีอ่ะ อะไรวะ ผมก็ซื้อมาแล้วนะ ขอถอดสกินออกก่อนนะ อ๋อ นี่ไง โห โอ้ย เซ็กซี่มากเลย <laughs> แม่ง เปลือย อันนี้เรียกว่าเปลือย โอเค เดี๋ยวหมวกก็ไม่ค่อยทำอะครับ โอ้ผมรู้ว่าแม่งใช้ของเยอะมากเลยนะ เกมนี้ถ้าใครจะอัปเดตแม่งแบบเต็มๆอะยากนะครับ ฝนตกแรงครับตอนนี้ขออภัยนะ เอาละแค่นี้โอเค ขอบคุณค่ะ เอาล่ะได้เวลาลุยแล้วค่ะ อีชะนีทั้งหลาย
Hey, hey! Isn't that a treasure chest?
อยากให้เขาตอบไลน์มากเลยอะ แม่ผมนะครับ ครับ แม่ไม่ยอมตอบไลน์ผมเลย อย่างน้อยถ้าตายก็ตายต่อหน้าแม่ง ไม่รู้จะอยู่เพื่อใครนะครับ ผมอยู่คนเดียวเลยแต่ตอนเนี้ย อ๋อ ถ้าเขาคุยกับผมครับสุดท้ายหน่อยก็ดี อันนี้เงียบเลยเว้ย เฮ้ยทำไมมันมืดวะ มองไม่เห็นนะ
Get back.
ฮะ
Commencing operation.
มันมีลาฟานีปีศาจนะตอนนี้
This is the end for you! To the ground! Dodge this! Eat a little
อุ้ยโหดจังเฮีย โอ้ โหดไปเลยไหมวะ
You stay right there.
โอ้ยโหดมาก ติดตรงกูมองไม่เห็นนี่แหละ เล่นเฮียเนี่ย
Watch yourself. Commencing operation.
โอ้ยมืดเว้ย
You stay right there.
อู้อู้อู้ โอ้ย ไอตัวนี้มันอะไรกันแน่วะ
Dodge this! Burn! Watch yourself.
เออ เออ
I'll take over.
ไอตัวธนูนี่น่ารำคาญว่ะ สายฟ้านี่มันก็หดแรงจัง
Watch yourself.
ย่า โอ้ยมือตื้อๆเลยเว้ย เล่นเฮียอะไรวะเนี่ย อะไรนะ เฮ้ยคืออะไรวะ ว่าแม่งมืดจริงจังว่ะ เฮ้ยอะไรวะ มันเอาไว้แลกอะไรไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาว่ากันนะ เฮ้ยคุณผู้ชม กูมองไม่เห็นจริงๆ โอ้ยควายเอ้ยเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงทำเกมไม่ดีเป็นวะเนี่ยโอ้ กล่องมันจะเป็นลักษณะไหนวะมีกล่องวะ นี่ไงลักษณะอะไรมีกล่องอ่ะ <laughs> โอ้มืดจังอ่ะมืดจริงจังเว้ย ทำไมเกมมันมืดวะ พอมีไอ้ตัวนี้ปรากฏมาแม่งมืดเลย สรุปแล้วมันไม่ได้ไปเนื้อเรื่องใหม่นะครับ ไม่ได้รออัปเดตแพท มันมายืนรอมาลอย ก็มาปล่อยสายฟ้าใส่หัวเรา แล้วก็มี monster ที่กูต้องสู้กับพวกมันนะครับ และแม่งก็เล่นยากชิบหายเลยคราวเนี้ย โอ้ยปกติก็ยากแล้ว สู้กับไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ยากแล้วแม่ง กูต้องมาคอยหลบสายฟ้าอีเวนนั่นอีก ใครมันต้นคิดวะเนี่ยแม่งเฮ้ย มึงมาต่อยกูได้ไหมไอ้เวร <laughs> ไม่ไหวกับมึงละ
Isn't that a treasure chest?
เป็นช่วงฟาร์มของครับ เพราะว่า ไอ้บอสตัวเนี้ย ไอ้บอสใหญ่มันอยู่ไหนวะ มันไม่มีให้ดูอ่ะ ไอ้เนี่ยผมเล่นยังไม่ได้นอนเล่นยังไม่ได้นะครับไม่ได้ ถ้าเล่นก็ต้องเอาให้มันยากสุดๆเลยนะครับต้องเล่นยากๆเลย ตอนนี้ก็ ต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มของเยอะๆก่อนนะครับ เกมนี้มันขึ้นอยู่กับฟาร์มนะไม่ฟาร์มเล่นไม่ได้จริงๆ ไม่ฟาร์มก็เล่นไม่ผ่านอ่ะ มันต้องค่อยเล่นนะครับเกมนี้ ถ้าเล่นก็เล่นไม่ผ่านแน่นอน สวัสดีครับ หลบอีก อีเวนนี่ แค่นัดเดียวก็เหลือเฟือละ เมสไลเกอร์ ขออภัยนะด่านมืดมืด มืดจริง
You stay right there.
มืด มืดโคตรเลยอ่ะ มืดจนน่าเกลียดอ่ะ
Get back. I'll take
อย่าแล้วมันหายไปแล้ว เอานั่นหายไปไหนวะ
You stay right there.
อ๋อมันก็อยู่กับที่นี่หว่าไม่ได้ไปไหนครับไม่แค่ มันแค่มุดดินเฉยๆตั้งหลัก แต่ว่าผู้เล่นจะหัวร้อนอ่ะ
Watch yourself.
มันขึ้นมาก็ตายแล้วล่ะ ย่า คานูเลสไลโล ไลโล ขนาดได้อาวุธใหม่ยังเอาไม่อยู่เลย ต้องได้ทั้งเกาะทั้งได้อะไรเยอะๆกว่านี้ครับเยอะๆกว่านี้ มันต้องเยอะกว่านี้ถึงจะพอใจ ถึงจะพอใจสายฟาร์ม โอ้แม่งมืดจนไม่อยากเล่นอ่ะ <laughs> มองไม่เห็นเหี้ย ฆ่ากูเลยวะเนี่ย โอ้ เกมมันมืดอย่างนี้เล่นเสียความรู้สึกนะ แล้วรางรถไฟไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ รางรถไฟหรือไปไหนวะ เฮ้ย มันมาได้นะแต่มันไม่มีอะไร มันมาได้แต่มันไม่มีอะไรจริงๆเฉยๆ เอามีนี่หว่าทำไมไม่มี
Isn't that a treasure chest?
โอ้ได้อันนี้ ถามว่าดีไม่ดีนะ มันเป็นของแร แต่ว่าขาเดินกลับเนี่ยมึงเอ้ย หนังชีวิตอีวิน เดินกลับแม่งเดินกลับยาวๆเลยอ่ะ <laughs> ใครออกแบบวะเนี่ย ลงไปที่เดิม ก็ดีนะครับ ก็ต้องไปเล่นอันนั้นมัน ก็ได้ไม่ต้องไปเล่นไอ้นั่นน่ะ เสียเวลาไปหน่อย อย่าถามนะไอ้นั่นคืออะไร มันต้องผ่านโขดหินตรงนี้ไป ทางไหนวะ โขดหินตรงนี้ลงล่าง โอเคมันมืดอะ มองไม่เห็นอะ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้นี่เหี้ยอะไรวะ งงมากกูงงมากเลยตัวเนี้ย นะครับ ไม่เป็นไร ไม่มีกล่องเหรอวะมี แต่ว่าต้องเล่นไอ้ตัวนี้เป็นหลักดูละ เล่นไอ้ลูกไฟนี่เป็นหลัก มาเลย โอ้โอ้โอ้ มันเขาคงไม่ให้เราฆ่าทั้งหมดหรอกมั้งฆ่าทั้งหมดหรอกมั้ง เพราะมันจะเหี้ยมากเลย ฆ่าเยอะก็ไม่ดีพี่ไม่ชอบฆ่าเยอะ จริงๆด้วย เราต้องไปฆ่าไอ้หนอนตัวนั้นก็ได้
These things. What are they used for again?
โอเคเดี๋ยวมันได้ของดีอยู่นะ ทำไปเล่นไป ย่า โอ้ด่านนี้มีไอ้ตัวใหญ่ ถือสันขวานเฮ้ย เปิดอติให้หมดปลดปล่อยสัญชาตญาณ ไลออนฟีนิกซ์ อุ้ย ไลออนฟีนิกซ์ <laughs> ตั้งไปเรื่อย เอาชุดใหญ่เลยมึง โอ้ยอึดมาก ตายยากมากเฮียนี่
Seems like a
มันเกิดมาเพื่อตายยากนี่หว่าเนี่ย
Anyone interested?
เอามา
Just count on me.
โอเคตอนนี้ซิวๆใสๆง่ายๆห่อนเว้ย เอาอีกแล้ว ว้าว มันอยู่ไหนวะเขาเนี่ย โหแมปใหญ่ด้วยเหี้ย โอ้ย กูต้องดูแผนที่เอาละ กูต้องคำทางมั่วแล้วคราวเนี้ย ไอตัวยิงอยู่ไหนก็ไม่รู้ อุ้ย เวยเอ้ยโอ้ โอ้กูไม่ตีแม่งวิ่งดีกว่าวะ ไม่ไหวละ มึงทำแบบนี้ทำไมเนี่ยเฮียเอ้ย อยู่นี่นี่เอง เล่นเฮียเนี่ย กู โจมตีดอกละ200แม่ง เป็นกูไม่ไหวนะ
Get back. Ult commencing operation.
อีกาซู ปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์
Witness my true power.
คามูมิลาสโอ้ย
Watch yourself.
โอ้ยเหี้ยสายฟ้า กูเริ่มเกลียดอีนี่แล้วอ่ะ
Just count on me.
มอนเตอร์แม่งก็เก่งขึ้นด้วยนะสัตว์
Witness my true power.
ธรรมดาที่ไหนอีเวนี่ มอนเตอร์แข็งแกร่งด้วยอ่ะ
Get back. I'll take you stay right there.
กูจะใช้ท่าไม่ตายแม่งก็ยุ่งยากแล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้
Power.
ถ้าไม่ตายของน้องธนูใช้ไม่ได้เลย มันไม่เป็นอมตะไงถ้าไม่ตายของนางอ่ะ เป็นอมตะแค่บางท่าเอง
I'll take over.
ใส่หัวไปทีเป็ด กูต้องหา20อันเลยเหรอเนี่ย ไปถูกทางเลยวะ ก่อนอื่นต้องไปทางไหนวะเหลือกูหลงแล้วเฮีย ทางเดิมไหม แม่งเอ้ยเล่นแล้วเดี๋ยวกูหลงแล้วกู เล่นยังไม่ถึง10วิเลยหลงแล้ว
Hey, hey! Isn't that a treasure chest?
มันทางเก่านี่หว่ามันอะไรวะ อะไรวะเนี่ย กูเล่นเกมนี่โง่มากเลยลืมแล้ว ลืมทาง เอ้ย กูมาจากตรงไหนวะ แปลกๆแล้ว มันมองไม่เห็นมันมืดอ่ะ เหี้ย โอ้ทางเก่าแม่งเอ้ย มืดมากอ่ะจริงๆ โอ้โหควายเอ้ย ต้องจัดการอีเวนนั้นให้ได้อ่ะ ต้องจัดการศัตรูที่มันจับจองไว้อ่ะ เล่นมองไม่เห็นเลย ตาแทบบอดอีอ่ะ ใครคนออกแบบวะ ปกติก็มองยากแล้ว เล่นอะไรของมึงเนี่ยโอ้ สายตายังไม่ดีอยู่ ฮึ ต้องตีกันใหม่เลยเหรอ ช่วยไม่ได้นะกูมองไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
Watch yourself.
หมาใช่ไหมต้องฆ่าหมาใช่ไหม
Right there.
อยู่ไหนหมาเวน โอ้ ตาแทบบอดเนี่ย
Get away.
เออ เอาไม่ใช่ว่ะ
I'll take over.
เปิดยังไงวะเนี่ย เอ้า ไปจูนู่น โอ้ตัวแรกสุดเลย เฮ้ยงงๆไว้เกมนี้ ไม่ใช่งงๆกูงงเอง <laughs> โอ้ มึงอนุโลมให้กูไม่ได้เหรอ มึงจะฆ่าไม่ทุกตัวเลยเหรอไอ้เวน ปล่อยให้มันมีชีวิตไปหาลูกหาเมียมันบ้าง สปาร์กิ้งอิสโตสปิฟ โอเลย เอ้า
Just count on me.
ไอ้กล่องนี้ยังไม่เปิดให้กูเลย วัดแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วนี่แปลกๆแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ไม่ใช่แล้วมั้งอย่างนี้ เออเรื่องของมึงเลยไอ้เหี้ยไม่เอานะ โอ้โหเสียเพราะ ไอ้ตรงนี้คราวเนี้ยโอ้ป่า ตรงนี้แมปใหญ่ไหมไม่ใหญ่เท่าไหร่ ควายเลยกล่องเปิดไม่ได้อะพ่อมึงดิ ไอ้ตรงนี้ไม่มีกล่องเพราะงั้น <laughs> ไม่มีอยู่กูเปิดไปแล้ว ตรงนี้มีกล่อง แต่เป็นทางแม่งใหญ่เอาเรื่องเลย ไม่รู้ต้องฆ่าตัวไหน ฆ่าไอ้หมาแล้วกัน
Get back. I'll take over.
แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่หมาแน่แน่นอน ต้องไม่ใช่มันตัวเดียวแน่นอน กล่าวไปแล้วเชียว เอาละพวกเจ้า
Commencing operation.
จงคุกเข่าต่อหน้าข้า
You stay right there.
เออ
Take over.
อืม อืม เอาอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ ไม่ไหวแล้วปลดปล่อยลิมิตเลย เออล่ะ มานี่มานี่มานี่ ไอ้ลูกหมา
Get back. I'll take you stay right there.
ลิมิต ลิมิตชีวิตเกินล้าน โอเค กล่องเดียวต้องฆ่าทั้ง map <laughs> ต้องฆ่า map หนึ่ง
Hey, hey! Isn't that a treasure chest?
โอ้ย เดี๋ยวนะคุณผู้ชม มันคาใจว่ะแป๊บนึงนะมันคาใจมากเลยอะ ทำไมกูเปิดกล่องฆ่า monster แล้วมันเปิดกล่องไม่ได้วะ สงสัยมากเลยอันเนี้ยเอา วัด เดี๋ยว คืออะไรเนี่ย เอาแล้วอีนี่มาจากไหนเนี่ย <laughs> ตอนแรกก็ไม่มีนะ
Get back.
กูว่ามันเลอะเทอะแล้ว นะเห็นไหม ตอนแรกไม่มีแล้วทำไมตอนนี้มีวะ ไอ้เหี้ยมึงอะไรวะเนี่ย มันมาจากไหนอีนั่นน่ะโอ้ กูอยากจะโยนคีย์บอร์ดทิ้งอ่ะไม่ใช่คีย์บอร์ดดิ กูอยากจะโยนโทรศัพท์ทิ้งอ่ะแม่งเลอะเทอะมากเลยไอ้เหี้ย
Just count on witness my power.
งงเลยเกมเวนมากเลย ยังไงวะเนี่ย
Watch yourself.
อะไรวะ โอ้ มา
Quite valuable spoils.
เลิกบ่นดีกว่านะเลิกบ่นดีกว่า <laughs> บ่นแล้วแม่งปวดหัวเว้ยอะไรไม่รู้ งงอ่ะ <laughs> โอเคครับโอเคเอาดีๆกดตึ๊บโอเคตึ๊บโอเค <laughs> โอ้หนอ มึงเอ้ย
A treasure chest!
โอเคต่อไป part หน้าผมจะมาสร้างหมวกครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้อีก5อัน อันนี้อีก30อัน โอ้ เอาเรื่องแท้ โอเคเดี๋ยวก็ว่ากัน <laughs> มันสร้าง อีกตั้งเท่าไหร่นะ อีกตั้ง 1 2 3 4 อีก4ชิ้นน่ะ ใช้ของเยอะคราวเนี้ย โอเคครับเจอกัน part หน้าแล้วกัน ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ